เอาได้ยังฮะ
น้ำจิ้มเลยนะ
ราดไหม
ราดเลยครับราดเลยครับ
ราดเลยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเผ็ดขนาดไหน
แซ่บมันน้ำจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด
พี่ลี่กินเผ็ดได้ไหมครับ
ก็พอได้ฮะคือผมกินอะสบายอยู่แล้วแต่ผลลัพธ์หลังจากนั้นสิ
อันนี้ก็ต้องลุ้นเอา
ต้องไปลุ้นเอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาบอกเดี๋ยวทำคลิปต่อเนื่องนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอก
เฮ้ย
อันนี้
ที่ต้องให้แขกกินก่อนสิ
ไอ้นี่เนี่ยแม่งแบบมันมาถึงปุ๊บแม่งจะกินเอง
ลี่กินได้จริงเหรอ
อันไหนที่
แซ่บนะ
อันไหนที่
เอาเนื้อก็ได้เอาเนื้ออันนี้โอ้โหไข่เยลลี่อันนี้ไข่เยลลี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่นะฮะพริกนี้ไม่เอา
ไม่ใช่ก็เอาจะเอาแต่เนื้ออย่างเดียวก่อน
เนื้อ
เยลลี่เยลลี่
นี่มาอยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในนี้นี่โอ้ไข่เยลลี่อร่อยมาก
เอายังเอาแล้วนะ
ไปนู่นก่อนไปนู่นก่อน
ขอบคุณที่ติดตามผลงานมาโดยตลอดถ้าผมไม่อยู่แล้ว ก็ฝากด้วยนะฮะ
เป็นไงครับพี่
ผมชอบกิน
อร่อย อร่อยเลย